อันนี้เอาไปถ่ายรูป
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เร็ว
Happy birthday to you.
เอาให้แม่ตู้อวยพร ให้แม่ตู้อวยพร
ครบแล้วสองครั้ง
ลูกไปเป่าแล้วแม่
สอง
ขอบคุณพี่แนนคนสวย
ขอบคุณพี่แนน
เอาพูดก่อน
ขอบคุณค่ะ
พูดดีๆ พูดดีๆ ขอบคุณพี่แนนคนสวยก่อน
ดูกล้อง
อันนี้ของแม่ ป้าป๋าอวยพรให้เป็นเด็กดีนะลูกนะ โตขึ้นให้รู้จักความรักทุกคน ช่วยเหลือทุกคน เข้าใจไหมลูก ตั้งใจเรียน เรียนหนังสือให้เก่ง ป้าป๋ารักทุกคนนะลูกนะ ไอ้จุ๊บก่อน
โอ้ย จะมาขอยิงก่อย
เป่า เป่า เป่าเร็ว เป่าเร็ว
ป้านะ
เออ
เอา เอา
Happy birthday to you.
กินแล้ว